เฟดเอ้ยตัดเกตแข้งแมนยูโดนเลสเตอร์ซิตี้ถีบร่วงในศึก เอฟเอคัพ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องหยุดเส้นทางในศึก เอฟเอคัพเอาไว้เพียงแค่รอบแปดทีมสุดท้ายหลังบุกพ่ายแพ้ต่อเลสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง โดยเกมนี้น้าลูกอมโอเลกุนนาร์โซชาเลือกที่จะ rotation นักเตะอยู่หลายตำแหน่งโดยเฉพาะผู้เล่นคนสำคัญอย่างบรูโน่ เฟอร์นันด์สและลูกชอที่ออกสตาร์ทเพียงแค่เป็นตัวสำรองก็ทำให้ส่งผลต่อแนวรุกมากทีเดียว ขณะเดียวกันเกมรับยังมีความผิดพลาดให้เห็นหลายต่อหลายอย่างมากมายเลยนะครับวันนี้เรามาเช็คนักเตะไปแสดงแต่ละคนในเกมเกมนี้กันหน่อย เริ่มต้นที่ดินแฮนเดอร์สันได้รับไปหกคะแนนเซฟลูกยิงของจิมมี่วาร์ดี้ในครึ่งแรกได้ดีนะครับประตูที่เสียทั้งสามประตูค่อนข้างยากที่จะเซฟแต่ประตูที่สองอาจจะโดนตั้งคำถามว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือไม่ อารอนวานปิสกาได้รับไปห้าคะแนน เวลาเซตเกมจากแดนหลังวานปิสกามักจะจ่ายบอลขึ้นหน้าได้ไม่ดีนักเกมรับก็ยังไม่มีอะไรผิดพลาดชัดเจนส่วนเกมรุกค่อนข้างโดดเดี่ยวทางฝั่งขวาเพราะได้รับการ support จากกรีนวูดน้อยเกินไป วิตอลินเลลัฟได้รับไปห้าคะแนน ไม่ได้มีส่วนผิดพลาดกับประตูโดยตรงหรอกนะครับแต่ดูปั่นป่วนพอสมควรโดยเฉพาะการที่ต้องประกบอีกอีเนโชที่ค่อนข้างคล่องครึ่งหลังมีโดนเจมี่วาร์ดี้แตะลอดหูดากไปครั้งหนึ่ง แฮร์รี่แม็กไกวร์ได้รับไปสี่คะแนนสอบตกมีบล็อกลูกยิงได้สวยในช่วงครึ่งแรกแต่ประตูที่เสียไปแฮร์รี่แม็กไกวร์ต้องรับผิดชอบเพราะเห็นว่าเฟรชโดนบีบมาแล้วแต่ก็ยังเลือกจ่ายนอกจากนี้คู่หูกองหน้าของเลสเตอร์ซิตี้ก็เอาชนะแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ง่ายๆโดยเฉพาะเจมี่วาร์ดี้ที่แตะลอดหูดากจนหลุดเข้าไปยิงดีที่ไม่เสียประตูนะครับสอบตกเด้อมือนี้พ่อแม่พี่น้องอเล็กซ์เตลิสได้รับไป ห้าจุดห้า คะแนนเกมรับนี้หลุดบ่อยพอสมควรแต่ยังชดเชยด้วยเกมรุกที่พอจะมีไอเดียเจาะแนวรับเลสเตอร์ซิตี้อยู่บ้าง ก็คอยเติมเกมมาช่วยปอบบาได้ตลอดนะครับ เดวิดมาติดได้รับไปสี่คะแนนค่อนข้างช้าอยู่แล้วนะครับต้องมาเจอกับกองกลางและกองหน้าของเลสเตอร์ซิตี้ที่ผ่านบอลเร็วและคล่องตัวเลยยากที่จะรับมือประตูที่สองโดนทำชิ่งแต่ไม่ยอมตามตีเลมองให้สุดจนปล่อยให้ตีเลมองยิงง่ายๆนะครับเกมนี้สอบตกอีกแล้วได้สี่ เฟลสได้สามคะแนน สอบตกสุดๆนะฮะโอ้โหน่าจะเป็นเกมที่เล่นยากที่สุดในฤดูกาลนี้รับผิดชอบไปเต็มๆกับการจ่ายบอลครึ่งหลังแบบน้ำหนักขาดจนโดนฉกไปยิงประตูแถมยังจ่ายบอลขึ้นหน้าได้แย่เหมือนเดิมส่วนประตูที่สองควรต้องซ้อนและวิ่งตาม ตีลิมองได้ดีกว่านี้นะครับวันนี้สอบตกจริงๆนะฮะต้องยอมรับด้วยว่าตัวของเขานั้นไม่มีความมั่นใจเอาเสียเลยได้สามเต็ม เมสันกรีนวูดได้รับไปหกคะแนนปลดล็อกยิงประตูแรกในรอบสิบหกนัดแต่เป็นเกมที่มีส่วนร่วมเกมรุกน้อยไปหน่อยไม่ค่อยลงมาช่วยเกมรับมากเท่าไหร่นัก เลสเตอร์ซิตี้เลยขึ้นเกมทางฝั่งขวาโล่งๆตลอดได้รับไปหกคะแนนสำหรับกรีนวูด ดอนนี่ฟานเดเบกได้รับไปห้าคะแนนต้องชมไหวพริบที่ปล่อยบอลให้กับกรีนวูดได้ยิงประตูทว่าฟอร์มโดยรวมก็น่าผิดหวังเล่น play safe มากจนเกินไปการวิ่งหาตำแหน่งดูผิดที่ผิดทางไปหมดแต่อาจจะเป็นเพราะเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บก็ต้องให้โอกาสกันต่อไป ปอบาบาได้รับไปหกคะแนนบทบาทไม่เยอะจนกระทั่งมาคลอสบอลแม่นยำให้กับกรีนวูดได้ยิงประตูตีเสมอแต่สภาพความฟิตยังไม่เต็มร้อยมากนักเลยโดนเปลี่ยนตัวออกวันนี้ก็ได้รับไปหกคะแนน อองโตนี่มาซิยาวได้รับไปสี่คะแนนสอบตกอีกแล้ว หายหน้าหายตาแล้วก็กลับมาเป็นตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ ช่วงก่อนโดนยิงก็ทำได้ดีบางจังหวะเช่นการแตะหลบคู่แข่งแต่หลังจากนั้นก็แทบไม่มีประโยชน์อะไรให้กับทีมเลยทำอันตรายจอห์นนี่อีแวนและ ชักลัดโชจินซูไม่ได้เลยนะครับสอบตกอีกแล้วได้สี่แต้มเท่านั้นพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปเรามาดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างนะครับบรูโน่ เฟอร์นันด์สได้รับไปหกคะแนนแทนเนเวียมาติดในนาทีที่หกสิบสี่รวมแล้วเกมรุกดูดีขึ้นเล็กน้อยเกือบยิงฟรีคิกเข้า สกอตต์แบ็กทูมิเน่ได้รับไปสี่คะแนนแทนปอมบาในนาทีที่หกสิบสี่สอบตกลงมาเสียฟาวง่ายจนโดนใบเหลืองมงพลาดจนเสียประตูที่สาม ลูกชอได้รับไปห้าคะแนนแทนอเล็กเตลิสในนาทีที่หกสิบสี่ยังไม่มีเวลามากนักในการสร้างเกมบุก เอดิสันคาวานี่ได้รับไปห้าคะแนนแทนดอนนี่ฟานเดเบกในนาทีที่หกสิบสี่มีส่วนร่วมกับเกมน้อย และสุดท้ายฮามัดดิโลได้รับไปห้าคะแนนแทนเฟสในนาทีที่แปดสิบสี่มีโชว์ skill เรียกฟาวไปหนึ่งครั้งแต่มีจังหวะที่ยังไม่เข้าใจกับรุ่นพี่ภายในทีม โซชาบ่นหนักใส่แข้งผีหลังพ่ายจิ้งจอกร่วง เอฟ เอ คัพ หลังจากพ่ายเลสเตอร์ซิตี้จนตกรอบในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเกมดังกล่าวกุนซือปีศาจแดงก็ออกมาไล่บ่นนักเตะภายในทีมกับฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีเอาซะเลย โอเลกุนนาร์โซชานะครับกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์เอามาเปิดเผยสาเหตุที่ทำให้ทีมต้องปราชัยสุนัขจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามส่งผลให้ตกรอบแปดทีมสุดท้ายในศึก เอฟ เอ คัพโดยโซชาชี้ว่าเนื่องจากฟอร์มการเล่นของลูกทีมไม่ดีนอกจากนี้ยังยืนยันไม่โทษเฟร็ดจากความผิดพลาดที่เสียประตูแรกนะครับจนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกมนี้ต้องแพ้ โดยที่กุนซือปีศาจแดงออกมาเปิดเผยว่าเราไม่ได้เครื่องติดในค่ำคืนนี้แต่มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ทีมนี้ยอดเยี่ยมมากกว่าในช่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาเราเล่นทุกๆสามวันมันก็ยอดเยี่ยมต่อเนื่องคืนในวันพฤหัสในมิลานเป็นคืนที่ยิ่งใหญ่และก็ พลากพลังงานจากเราไปมากเราไม่มีพลังงานพิเศษและความมั่นใจในวันนี้ เราพยายามเดินหน้าและเริ่มต้นดีๆบางครั้งคุณก็จะได้พลังงานจากอะดรีนาลีนที่หลั่งออกมาและความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นหากคุณต้องทำประตูนั่นสามารถพาคุณไปสู่จุดชัยชนะได้เรามีนักเตะจำนวนมากที่เล่นในเกมจำนวนมากและก็อีกจำนวนมากที่ไม่ลงเล่นสักเท่าไหร่อันโทนี่มาร์เซียล ดอนนี่ฟานเดเบก ปอล ป็อกบาและคนอื่นๆไม่ได้มีเกมที่เพียงพอเราไม่ได้มีมากพอกับการพบกับทีมที่ยากผมจะทำเหมือนกันอีกครั้งในการปรับเปลี่ยนทีมการเปลี่ยนทีมเป็นสิ่งที่ผมต้องทำ พวกเรารู้ว่าปอล ป็อกบาคงอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงและผมก็ไม่คิดว่าจะทำอะไรแตกต่างได้จากนี้จะเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรู้ได้หรอกแต่สิ่งที่รู้ก็คือผมและลูกทีมทำอย่างดีที่สุดแล้ว แล้วยังมียูโรปาลีกและพรีเมียร์ลีกที่ต้องโฟกัสใช่เราอยากไปที่เวมบลีย์แต่ตอนนี้โฟกัสทั้งหมดนั้นอยู่ในเกมที่เรามีเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีในลีกและเราต้องการพัฒนาต่อไปแน่นอนว่าเลสเตอร์ไล่หลังเราดังนั้นมันจึงไม่ใช่งานง่ายแต่เราต้องการที่จะเดินหน้าต่อไปและไปให้ไกลที่สุดในศึกยูโรปาลีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับสื่อก็ยังถามถึงประตูที่เสียไปจากการเล่นผิดพลาดหน้าปากประตูของเฟร็ดโดยโซซาก็ได้ออกมาตอบโต้ว่าเราต้องการสร้างเกมจากแดนหลังในการเสียประตูแรกนั้นต้องการให้นักเตะมีความมั่นใจมากกว่านี้บางครั้งมันก็ไม่ได้ผลและนั่นก็เป็นครั้งเดียวที่ทำไม่ได้เมื่อเราชนะเราก็ชนะด้วยกันและเมื่อเราแพ้เราก็แพ้ไปด้วยกันเราไม่ได้ชี้นิ้วโทษใครนะฮะ